วิธีต้องมาขันท้ายเครื่องนะครับ นี่วิธี
ไม่มีแป๊บ
แก้ไขนะครับ ไม่มีแป๊บต้องใช้วิธีขันท้ายเครื่องนะครับ ยังติดอยู่นะครับ ยังไม่หายนะครับ ต้องแงะกันอีกรอบนะครับ สวัสดีครับ ช่องซูชิเอเทนนะครับ อากาศยามเย็นครับ งอแงนิดหน่อยนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ ติดตูดนะครับ ขี้ไม่ออก
ขี้ไม่ออก เกี่ยวเพลินไปหน่อย
ธรรมดารถเกี่ยวเป็นรสชาตินะครับ รสชาติ ติดตูด ทำการแก้ไขอยู่นะครับ เราต้องถามช่างนะครับ สาเหตุที่มันติดตูดเนี่ยมันเป็นยังไงครับ มันติดตูดก่อนมันสิติดตูดเนี่ย ถามเป็นความรู้
มันก็คำว่าโดนๆติด นานๆติดทีมันก็จะเป็น บางทีเราเกี่ยวตอนกลางวันอย่างนี้เราเดินเบาเกี่ยวใช่ไหม
อ๋อ เดินรอบเครื่องเบาใช่ไหม
ครับ พอตกเย็นมาแล้วมันชื้น ชื้นแล้วเรา
มันชื้น
เราไม่ได้เร่งเครื่อง
เราไม่เร่งเครื่อง
เพิ่มคันเร่งขึ้นน่ะ
คือรอบเครื่องไม่ได้
ครับ แต่ถ้ากลางวันแดดร้อนๆเนี่ยมันแห้งมันก็สบาย
นี่คือสาเหตุของติดตูดนะครับ ติดตูดนะครับ
แต่ถ้าติดวันละ 3 4 5 รอบนั้นคือผิดปกติแล้ว
ผิดปกติแล้ว
คือใบตบหมด
หมด อันนี้ยังปกติอยู่ใช่ไหม
ครับ อันนี้คือนานๆจะติดที
นานๆติดทีนะครับ อันนี้เป็นเร่งรอบเครื่องไม่ถึงนะครับ เร่งเดินเบาเกินไปนะครับ ทำให้
แต่ถ้าเกี่ยวตอนกลางวันน่ะ เร่งขนาดเนี้ยพอดีอะ
สาเหตุที่ติดตูดเด้อพี่น้อง ตอนค่ำมาต้องเร่งเครื่องให้ได้รอบนะครับ เพราะว่าฟางมันเริ่มมีความชื้นนะครับ แต่ถ้าติด 3-4 ครั้งนี่ผิดปกติแน่นอน
ใช่ครับ
ครับ อันนี้เป็นความรู้ของชาวรถเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวทำการแก้ไขได้เกี่ยวได้ครับผม ไม่มีปัญหาอะไรมากมายครับ ติดตูดเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ธรรมดา
อ้าว
ติดบ่อยไปก็ไม่ธรรมดา
<laughs> ช่างบอกติดบ่อยไปไม่ธรรมดาแล้ว นี่คือรถเกี่ยว รสชาติของรถเกี่ยว ก็เป็นความรู้แล้วพี่น้อง คันเร่งรอบเครื่องบ่ถึงก็คือมันต้องติดตูดนะครับ ถ้าติดมื้อละสี่ห้าเทื่อนี่คือใบตบหมดนะครับพี่น้อง ฝากเป็นความรู้นะครับ ช่องซูชิเอเทนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ